อันนี้นะคะเราจะมาให้เพื่อนๆได้เห็นวิธีการทำชาที่อร่อยที่สุดใน 3 โลกเลยนะคะ มีชื่อว่ามาซาลาทีค่ะ มาดูกันนะคะว่ามาซาลาทีนี้ทำอย่างไร นี่แหละค่ะ เราก็นำนมสดนะคะ มาใส่หม้อค่ะ ใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟ และที่เห็นเป็นผงดำๆนั่นคือชาอินเดียหน่อยนะคะ นี่ค่ะ คือมาซาล่านะคะ แล้วก็ขิง
ใช่
กะเพรานี้เราใส่สัก2ใบเหรอคะ
ประมาณ
เราก็นำส่วนผสมอย่างที่บอกคือใบกะเพรา ขิง เกลือ แล้วก็มาซาล่า มาซาล่านี่คือเป็นผง
ใช่ค่ะ
เป็นเครื่องเทศอย่างหนึ่งของอินเดีย
ใช่
นะคะ เขาถึงมีชื่อว่ามาซาล่าทีนะคะ ชามาซาล่า เรานำส่วนผสมดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยมาใส่ครกน้อยของเรา แล้วก็ตำ เราก็จะนำส่วนผสมที่เราตำเข้าด้วยกันเนี่ยใส่ลงไปในหม้อ อยากจะให้วิดีโอนี้มีกลิ่นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าส่งกลิ่นหอมมากๆเลย จะเริ่มเป็นแบบ creamy creamy ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ พวกเครื่องเทศต่างๆ หรือตัวชาที่ลอยขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องกรองออกเนาะเราไม่ได้เสิร์ฟใส่แก้วเสิร์ฟทั้งแบบนี้ คือเราจะใช้ที่กรองกรองออกค่ะ ความหวานเราจะเติมน้ำตาลอ้อยลงไปนะคะ น้ำตาลอ้อยเนี่ยเราก็เติมลงไปตามชอบเลย เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบทานหวานไม่เหมือนกัน ที่แนะนำให้ใช้น้ำตาลอ้อยดีกว่าน้ำตาลแดง ก็เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงก็เพราะว่าน้ำตาลอ้อยมีกลิ่นหอม แล้วก็จะทำให้นมของเรามีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ คือว่าถ้าชาเนี้ยเราดื่มในแก้วไม้ไผ่
ใช่ค่ะ
จะเพิ่มรสชาติให้ยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก
ใช่
และที่สำคัญแก้วไม้ไผ่นั้นต้องลวก
ลวกก่อน
นั่นไง เห็นไหมมีประโยชน์มากๆนะคะ คลิปนี้การทำมาซาลาทีค่ะ
All this time really good jackfruit.
และนี่นะคะชามาซาลาทีที่แสนอร่อยของเราก็เรียบร้อยแล้วในแก้วไม้ไผ่ค่ะ ว่างๆเพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้ไปทำทานกันเลยค่ะ
สั่งออนไลน์ได้เลยนะครับ สั่งออน
อ๋อที่สำคัญนะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้ด้วยค่ะ ที่สั่งที่มีไทยคาเฟ่ มีไทยคาเฟ่ at เชียงใหม่
ลาซาด้า ลาซาด้า
โฟ
Grab Food
อ๋อมีไทยคาเฟ่
Grab Food.
Grab Food นะคะ อยากทานอยากชิมสั่งกันมาเลยค่ะ